สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยครับเช้าวันเสาร์แบบนี้หลังจากที่ผมได้ไปรับเครื่อง iPhone 17 Pro Max มาแล้ว วันนี้เราก็ต้องมาทำการพรีวิวเจ้าตัวมือถือตัวนี้กันสักนิดหนึ่งครับ เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮามากนะครับในประเทศไทย เพราะว่าผมเองเนี่ยยังจองไม่ได้เลยกับ เอ ไอ เอส นะครับในการจองโทรศัพท์มือถือตัวนี้นะครับประมาณ สิบ นาทีแล้วก็เรียบร้อยฮะเหลือมาเป็นสเปคตัวที่เป็น ห้าหนึ่งสอง ซึ่งราคาซัดไป ห้าหมื่น กลาง ไม่ไหวจริงๆครับ ราคาสูงมากๆทีเดียวนะครับสุดท้ายก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับให้สิทธิ์ในการจองผมมาแล้วผมก็ได้รับเครื่องตัวนี้ครับ สองห้าหก ตัวที่เป็นตัว Orange Cosmic นะครับสีสันสวยงามมากๆเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าวันที่ผมไปรับที่ เอ ไอ เอส นะที่สยามนะครับแล้วก็โอ้คนเยอะมากนะครับคนมารับเครื่องก็ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าศิลปินที่มาแล้วก็แฟนคลับโคตรเยอะ เออก็เดี๋ยวเออก็เออตกตกใจเหมือนกันแต่ก็โอเคเออเขาไม่ได้มารับเครื่องนะเขามาดูศิลปินอะไรประมาณนี้นะครับตัวเครื่องตัวนี้ตอนแรกที่ผมเห็นนะผมจะบอกว่าดูในโฆษณาสีส้มมันสวยงามมากๆแล้วผมเองเกิดวันพฤหัสถูกป่ะสีส้มมันเป็นสีที่ถูกโฉลกมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆเงี้ยดวงจะดีถ้าเกิดใช้สีส้มคือดูในโฆษณาปุ๊บเฮ้ยชอบมากสีส้มเลยแบบนี้เนาะแล้วพอแบบเออมีโอกาสได้ไปเห็นคนถือสีส้มเอ๊ะ ผมเริ่มเอ๊ะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณดูในจอแบบนี้มันจะเห็นตรงเนี้ยสีตรงเนี้ยมันจะสีมันจะอ่อนค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆว่ะมันดูแบบ มันดูแปลกๆมันดูแบบว่ามันดูไม่เหมือน Apple ตามความรู้สึกที่ผมเคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยเอ่อผมใช้ตัวที่เป็นตัว iPhone สิบสาม Pro Max อยู่นะครับเมื่อ สี่ ปีก่อนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ซึ่งแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อาจจะมีความรู้สึกแค่สองตัวนี้เนาะตัวที่เป็นตัว สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยไม่ได้ซื้อแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้มายาวๆอ่าก็พอเรารู้สึกว่ามันเอ้ยสีมันแปลกๆมันตุ่นๆยังไงไม่รู้นะก็เออพอไปถึงวันที่เราไปรับเครื่องนะครับโอเคก็ความรู้สึกคือเออเราได้โชคดีแหละเราได้เครื่องมาอะไรเงี้ยเพราะก็อยู่กับเขามาประมาณคืนหนึ่งเมื่อคืนนี้ก็ set up ในตัวเครื่องถ่ายโอนข้อมูลจาก สิบสาม Pro Max มาเป็น สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็นอนกับเขามาคืนหนึ่งนอนนั่งนอนดูดูนู่นดูนี่เฮ้ยชอบว่ะ <laughs> รู้สึกชอบแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองจริงเราเป็นคนที่ชอบสีที่มันสดๆแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้เป็นคนที่ชอบสีขาวดำหรือโทนแบบมินิมอลชอบเป็นแบบฉูดฉาดนี่คือแบบสไตล์ของผมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดูไปตอนแรกถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบผมนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเออมันอาจจะแบบเออมันแปลกๆตอนแรกดีแล้วตอนหลังมันแปลกๆแล้วสักพักนึงมันก็โอ้ เออพอได้แล้วตอนนี้มันพอได้แล้วนะครับโอเคก็ได้เครื่องมาเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราได้เครื่องมาเรียบร้อยก็ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงเหมือนว่าเราจะต้องซื้อนะครับในส่วนของตัวที่เป็นพวกกระจกนะครับตัวที่เป็นตัวเคสหรือว่าบางคนอาจจะอยากได้กระจกที่ติดตัวกล้องด้านหลังด้วยนะครับก็แล้วแต่แต่ว่าผมเองเนี่ยตัดสินใจอยู่นานว่าเฮ้ยจะซื้อตัวที่เป็นกระจกติดป้องกันกล้องด้านหลังดีไหมนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้คุณภาพในการถ่ายภาพของเราเนี่ยมันแย่ลง แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมีประสบการณ์กับตัวที่เป็น สิบสาม Pro Max ก็คือเย็นมากกระจกด้านหลังผมแม่งโคตรเย็นเย็นสุดๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ย ติดแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่ดีเดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปผมไปรับที่ที่สยามนะครับ ก็จะมีพวกแพ็กเกจของตัวติดฟิล์มมาให้หลากหลายแบรนด์มากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีแบรนด์หนึ่งซึ่งผมเองก็ contact กับเขาในเรื่องของการรีวิว มือถือพวกแท็บเล็ตอะไรต่างๆอยู่แล้ว เขาก็ส่งแบรนด์นี้มาให้บอกพี่บัมเฮ้ยลองเอาตัวนี้ไปลองลองดูนะครับ ก็คือตัวที่เป็นตัวแบรนด์ Guardian Box Set นะครับของตัว iPhone 17 Pro Max อันนี้เป็นการโปรโมทให้แล้วก็ ผมว่าถ้าเกิดมันดีนะครับก็ลองไปซื้อดูได้นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีขายอยู่ใน เอ เอส ด้วยราคาของเขาอะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ box set ยี่ห้ออื่นนะผมว่าราคาเขาดี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะเป็นราคา price list ก็ลองไปดูได้ครับ คือคุณจะติดตัวที่เป็นตัวฟิล์มที่เป็นกระจกกันรอยด้านหน้า มันแน่นอนอยู่แล้วต้องมีนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ย มันมีความรู้สึกว่า <laughs> ถ้าเกิดเราไม่ติดมันอาจจะมีรอยอะไรได้ ซึ่ง สิบสาม Pro Max ผมก็ตอนแรกไม่ได้ติดก็เป็นรอยเรียบร้อยนะครับ <laughs> ก็อันที่สองก็คือด้านหลังนะครับที่ต้องมีแล้วก็ตัวที่เป็นตัว MagSafe Case อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับเป็นแบบใสๆจะได้เห็นสีส้มแบบสดใสแบบนี้ได้ ก็แนะนำว่าก็เตรียมเงินเผื่อไว้นะครับ ราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ราคาที่เป็นตัวโปรโมชั่นกับโอเปอเรเตอร์เนี่ยครับก็จะดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเปล่าหรือจะเป็นเครื่องพร้อมโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าดูราคา สองหมื่น ตัวที่เป็น สองห้าหกเนี่ยนะครับราคาตัวเริ่มต้นมันสตาร์ท สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ว่ะ ใช้ส่วนลดอะไรต่างๆ ลดไป หกพัน ห้าพัน มี cashback ต่างๆ มันก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ คุณอาจจะได้แบบผมก็คือโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ผ่อนไปเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าโอเค คือคราวนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราผมเองใช้ตัวที่เป็น iPhone สิบสาม Pro Max มาตลอดเนาะอันนี้จะมาเล่าความแตกต่างแล้วก็ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้จับเจ้าตัวที่เป็นตัว iPhone 17 Pro Max กับคลิปนี้ของผมนะครับ แล้วก็หลังจากนี้จะเป็นคลิปรีวิวเต็มๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกับคลิปพรีวิวตัวนี้กันก่อนครับ ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนผมเองเนี่ยใช้ตัวที่เป็น สิบสาม Pro Max มาทั้งหมดประมาณ สี่ ปีนะครับ เครื่องนี้นี่เป็นเครื่องที่ได้จากฮ่องกงครับเป็นเพื่อนซื้อมาให้นะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นของฮ่องกงหรือจีนเนี่ยเขาจะใส่ซิมได้สองซิมนะครับเป็นสองนาโนซิมเนาะแต่ว่าสำหรับเครื่องในเมืองไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวซิมหนึ่งซิมแล้วก็ eSIM อีกอันหนึ่งถ้าเป็นเครื่องในอเมริกาก็จะมีส่วนที่เป็นตัว eSIM ทั้งสองซิมซึ่งตัวนั้นเนี่ย ก็จะได้เปรียบในเรื่องของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ซัดไป ห้าพัน กว่าคุณผู้ชมครับแต่ว่าปกติตัวนี้แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้เล่าให้ฟังนิดนึงครับก็คือการที่เราเปลี่ยนจากตัวที่เป็นตัว สิบสาม Pro Max มาเป็นตัวที่เป็น สิบเจ็ด Pro Max หลักๆเลยที่เรารู้สึกนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครใช้ตัวที่เป็น สิบสี่ อยู่ สิบสี่ กับ สิบสาม มันคล้ายๆกันเนาะ สิบห้า สิบหก อยู่ก็มาแชร์ได้นะครับ อย่างอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักคุณผู้ชม น้ำหนักอ่ะถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวที่เป็นตัว สิบสาม Pro Max อ่ะ สิบสาม Pro Max มันจะหนักกว่านะครับ จริงๆหนักกว่าอยู่ประมาณ เจ็ด กรัมนะครับ เทียบกับตัวที่เป็นตัว สิบเจ็ด Pro Max อ่าแต่ถามว่ามันมันรู้สึกไหมมันก็แทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ แต่ว่า มันมันเบากว่า แต่ว่าบางคนที่เขาใช้ตัวที่เป็น สิบห้า สิบหก อยู่เนี่ยถ้ามาใช้ตัวที่เป็น สิบเจ็ด Pro Max เนี่ยครับตัวนี้มันจะหนักขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำใจไว้นิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะ เจ็ด กรัมหรือว่าจะมากกว่านั้นก็คือมันน้ำหนักประมาณนี้แหละ เรารู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเยอะประมาณหนึ่งนะครับ อันที่สองครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ผมคาดหวังการใช้งานของตัว สิบเจ็ด Pro Max ที่ให้แบตเตอรี่มันเยอะกว่าเนาะคือจริงๆก็อยู่ระดับที่เป็นใกล้เคียงกับ ห้าพัน แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัว สิบสาม Pro Max นี่มัน สี่พัน ต้นๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่ามันใช้งานได้ยาวนานสักขนาดไหนนะครับ แล้วก็อันที่สามครับก็คือเรื่องของวัสดุงานประกอบฮะ ถ้าดูจากวัสดุงานประกอบตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัว สิบเจ็ด Pro Max ตัวนี้ก็คือเป็นอลูมิเนียมเนาะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น สิบสาม Pro Max อาจจะไม่แตกต่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวที่เป็น สิบห้า สิบหก ตัวนั้นจะเป็นไทเทเนียม ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว สิบหก ที่เป็นไทเทเนียมนะผมก็มีคำถามในใจค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ไทเทเนียมกับอลูมิเนียมนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกันผมว่าไทเทเนียมเนี่ย มันมีในเรื่องของความคงทนความหรูหราความดูดีงามมากกว่าอลูมิเนียมอยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ย Apple เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับการแนะนำว่าอลูมิเนียมมันก็ดีนะน้ำหนักมันเบาแล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีนะครับแต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าการเซ็ตในเรื่องของต้นทุนของตัวอลูมิเนียมผมว่ามันถูกกว่านะครับถึงแม้จะเป็นตัวอลูมิเนียมที่ขึ้นรูปมาก็ตามนะครับผมคิดว่าไทเทเนียมเนี่ยก็ยังดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบห้า สิบหกผมว่า ถ้าเกิดว่าไม่แบบชอบสีแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่า สิบห้า สิบหก ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับแต่แล้วแต่แล้วแต่นะบางคนอาจจะแบบอยากจะเปลี่ยนให้มันแบบอัปเดตอยู่เสมอก็แล้วแต่ครับแต่ว่าถ้าเป็นผมผมคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดว่าเคสสิบสามแล้วเปลี่ยนมาเป็นสิบเจ็ดหรือสิบสี่มาเป็นสิบเจ็ดเนี่ยผมว่ามันจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะครับของตัวสิบเจ็ด Pro Max ที่มันสว่างขึ้นเป็น สามพัน นิตนะครับความแรงของตัว ซี พี ยู ที่มันแรงได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับกล้องหน้านะครับสิบแปดล้านพิกเซลที่ ถือได้ว่าโอเคมันเยอะขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะแบตเตอรี่ผมพูดไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวของ แรม นะครับตัวนี้ให้มาอยู่ที่ สิบสองกิกแล้วก็ตัวที่เป็น สิบสาม Pro Max ของผมมาตอนนั้นซื้อมาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทตัวนี้ รอมยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่เลยนะครับใช้ใช้ไปก็ต้องหา <laughs> ข้อมูลออกดึงถ่ายข้อมูลออกไปเก็บไว้อะไรประมาณนี้เนาะพอเราย้ายเครื่องมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ สองห้าหก นะ ผมก็ยังเหลือพื้นที่ในการใช้งานอีกประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าๆคุณผู้ชมก็ถือว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับ เมื่อคืนก็มีการถ่ายโอนข้อมูลกัน แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ข้อมูลจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกของผมก็ตอนนี้มาอยู่ในตัว สิบเจ็ด Pro Max เรียบร้อยนะครับ หลักๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ ยังไง Apple ก็คงขายได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่า ราคานะครับตอนนี้ที่มาบุญครองก็ปล่อยราคามาแล้วตัวที่เป็น สองห้าหก ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่น ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสาม นะครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่าน่าจะมีคนบางส่วนนะครับที่ซื้อไปแล้วก็ไปขายต่อแล้วก็ทำราคาในเรื่องของกำไร มันนึกถึงสมัยแรก ๆ ที่ iPhone ตามมาบุญครองหรือตามแบบว่าขายปลีกทั่วไปที่ราคามันสูง เนื่องจากว่าคนจองกันเยอะแล้วมันกลับมาให้ความสนใจเยอะนะครับ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ขายดี แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวนะครับเต็มๆดูนะครับในเรื่องของการใช้งานเรื่องของความร้อนเรื่องของการเล่นเกมเรื่องของการถ่ายรูปต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ลองอะไรก็ถามมาได้เลยแล้วตอบบอกมาด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะลองให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่หลาย ๆ คนคงชอบนะครับสำหรับสีส้มหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ อีกสีหนึ่งถ้าเกิดว่าที่ชอบก็คือสีที่ออกเป็นสีเงินขาวนะครับผมว่าตัวนั้นก็ดูสวยงามดีดูเรียบๆดี ก็จะคล้ายๆสีเก่าของผมประมาณนี้ แต่ก็สีส้มเด็ดสุดละสำหรับผมเองนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิว iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับคิดว่าครบถ้วนละเตรียมเงินไปประมาณสัก สี่หมื่นบวกบวกๆนะครับแล้วก็อย่าลืมบวกตัวที่เป็นตัว box set นะครับที่เป็นตัวที่เป็นฟิล์ม พวกที่เป็นกระจก แล้วก็พวกที่เป็นตัว MagSafe เคสด้วย ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูยี่ห้อไหนไว้ก็ลองดูตัวที่เป็น Guardian Box Set ดูนะครับ ตัวนี้ก็ พันหกร้อยเก้าสิบ บาท เอ เอส Power Buy มีสามารถเอาไปติดเองก็ได้ หรือว่าจะให้น้องที่ร้านติดให้ก็ได้นะครับ ก็ช่วยกันโปรโมทเนาะผมว่ามันดีอยู่ประมาณหนึ่งทีเดียวครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปพรีวิว iPhone สิบเจ็ด Pro Max เดี๋ยวไปลองมาก่อนนะครับเดี๋ยวย้ายข้อมูลมาเนี้ยปาเกือบครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทำ eSIM ก่อน เพราะว่าไอซิมของผมอะมันเป็นซิมที่มี สอง ซิมถูกไหมพอมันเป็นเมืองไทยปุ๊บมันจะเป็น หนึ่งซิมแล้วก็ หนึ่ง eSIM นะต้องไปทำ eSIM อันหนึ่งก่อนนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUPIT ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ